แล้วนะครับ <coughs> ผมก็จะประกาศผลการลงคะแนนให้ที่ประชุมทราบตามข้อบังคับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประกอบแปดสิบเจ็ดนะครับ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดวรรคสี่นะครับ กำหนดให้ มติไม่ไว้วางใจ ต้องมีคะแนนเสียง มากกว่า กึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมติไม่ไว้วางใจ ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งคือต้องมีจำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ขึ้นจอแล้วนะครับ ไม่มีผู้ใดไม่เข้าใจนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการลงมติไม่ไว้วางใจ <coughs> นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ก่อนลงมติผมขอตรวจสอบองค์ประชุมนะครับขอให้ท่านสมาชิกได้ใช้สิทธิ์ของตนเองโดยกดบัตร <coughs> แล้วก็กดปุ่มแสดงตนด้วยนะครับเชิญครับปิดแสดงตนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่แสดงผลนะครับ นะครับ ขณะนี้มีผู้แสดงตน สี่ร้อยแปดสิบห้า บวกกับห้านะครับเป็น สี่ร้อย เก้าสิบ ท่านนะครับ เห็นด้วย ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่า ไว้วางใจ กรุณากดปุ่มไม่เห็นด้วย ท่านผู้ใดเห็นว่าควรงดออกเสียงกรุณากดปุ่มงดออกเสียงครับ
ท่านประธานคะดิฉันรัชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมขอเห็นด้วยกับญัตติ ลงมติไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ
ครับ ก็บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเท่านั้นครับครับก็จะครับ ครับหนึ่งครับ เชิญครับ มีท่านสมาชิกท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานขอเวลาสมาชิกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับเชิญเชิญ ครับได้ครับได้
เราลงมติครั้งเดียวครับรอรอได้ครับ
ครับครับได้ครับได้ครับครับ ครับท่านสมาชิก ที่ยังอยู่ข้างนอกนะครับ กรุณาเข้ามาลงคะแนนเสียงด้วยนะครับ มี ท่านสมาชิกท่านใด ยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงบ้างครับ ไม่มีนะครับ เจ้าหน้าที่แสดงผลด้วยนะครับ นะครับ